ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อชาวราศีมังกรอย่างไร ในสภาวะปัจจุบันชาวราศีมังกร การเงินได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวเกต ส่งผลให้ชาวราศีมังกรมีสภาวะการเงินที่มีปัญหาค่อนข้างมาก การเงินผันผวนไม่แน่นอน ระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดี การงานได้รับอิทธิพลจากดาวเกต ดาวราหู ดาวเสาร์ ในเรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบมีเรื่องให้ทำมากจนวุ่นวาย บางเรื่องก็เป็นปัญหาให้แก้ไข ต้องมีสติตั้งรับให้ดี เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส ศุกร์ ราหู เกต ส่งผลให้ความรักของคนที่มีคู่อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสุข มีความเข้าใจกันดี แม้บางทีจะมีการเอาแต่ใจบ้าง โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวมฤตยู ดาวอังคาร เรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แล้วใครที่คิดจะเสี่ยงโชค ลองเสี่ยงได้มีลุ้น เมื่อดาวพฤหัสย้ายราศีจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีมังกรจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสอย่างไร เรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีมังกรจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์และดาวอังคาร ส่งผลให้การเงินที่มีปัญหายังคงอยู่ แต่จะดีขึ้นในแง่ของเรื่องของความวุ่นวายที่ลดลงไปบ้าง เรื่องการงานได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวราหู การงานที่รับผิดชอบอยู่มีความวุ่นวายที่เคยมีมา จะลดลงไป ปัญหายังคงอยู่ ต้องแก้ไขกันต่อไป เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ พฤหัส ราหู ส่งผลให้ความรักยังคงเข้าใจกันดี แม้ความหวานจะดูลดน้อยลง เรื่องโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวศุกร์ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่อยากทำ ความเสี่ยง เสี่ยงได้ มีลุ้น ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ